สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Mazda 323 Protege ปี 03 เครื่องเดิมๆนะคะ 1,600 ซีซีค่ะ มีเทอร์โบด้วยนะคะ แรงๆเลยนะคะทุกท่าน คันนี้ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ ใช้งาน 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งแก๊สและเบนซินค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ เจ้าของใช้แต่แก๊สอย่างเดียวนะคะ น้ำมันก็ต้องไปไล่ไปเช็คกันใหม่นิดหน่อยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้เข้านิ่มเปลี่ยนครบค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ มี Defi ให้ 4 ตัวด้วยกันนะคะทุกท่าน เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ สวยๆ เบาะหลังเป็นเบาะหนังนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ มีการแตกลายงาตามริ้วรอยนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงดัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงแค่คู่หน้านะคะ คู่หลังไม่ขึ้นก็ต้องไปไล่ไปเช็คกันใหม่นะคะ ก็รวมๆแล้วคันนี้ก็มีงานเก็บนิดหน่อยนะคะ ตามสภาพนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ ปลายท่อซิ่งๆ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะคะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ยังสวยๆอยู่นะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็รวมๆแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะคะ บอดี้ท้ายสวยๆค่ะ ไม่มีชนหนักนะคะ ภาษีพรบปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ สามารถใช้งานกันได้นะคะ ก็ไปไล่ระบบกันใหม่นิดๆหน่อยๆนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ 69,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ กดดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ แอดมินใส่ไว้ทั้งเบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดด้วยนะคะ โทรคุยกับผู้ขายถ้าถูกใจเดินทางไปดูด้วยตนเอง ไปทดลองขับดูนะคะ ประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ